ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ใครอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนไปฟังคลิปเสียงทาง YouTube วัน BUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับก็จะรู้ประวัติความเป็นมาของผมอย่างย่อๆนะฮะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ละเอียดก็ไปติดตามฟังตามติดทิดบ้วน นะที่จริงควรจะเป็นว่าตามติดชีวิตทิดบ้วน เพราะตามติดทิดบ้วนที่ผ่านมานั้น ผมก็เรียกว่าเล่าเรื่อง ชีวิตตัวเอง ในช่วงวัยต่างๆนะฮะอ้าวแฟนๆรายการครับ ทีนี้ วันนี้เราก็จะมาตอบ คำถาม แฟนๆรายการกันต่อไปนะฮะ ท่านบอกอาจารย์ครับ ถ้าปลูกเมลอน พื้นที่จังหวัดชุมพร ได้ไหมครับ ดูแลยากง่ายแค่ไหนครับ ท่านผู้ฟังครับ เมลอน เป็นพืชที่มีราคาสูง เมล็ดพันธุ์ก็สูง นะฮะการดูแลก็ต้องเป็นพิเศษหน่อย นะครับจริงๆมันปลูกได้ ทุกที่แหละ นะฮะยกเว้นที่หนาวจัดๆนะก็ การปลูกเมลอนเนี่ย ในปัจจุบันถ้าเราสังเกต นะครับ เราจะสังเกตว่าเขาก็จะไปปลูกกันในโรงเรือน นะฮะ หลายแฟนรายการที่ถามมาก็อาจจะบอกจำเป็นต้องปลูกในโรงเรือนไหม ที่เขาไปปลูก ในโรงเรือนนะ เพราะว่าเขาต้องการควบคุม ปัจจัยแวดล้อมเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้สะดวก เพราะอะไรครับเพราะว่าเมลอนเป็นพืชตระกูลแตง พืชตระกูลแตงเนี่ยถ้าเราปลูกในพื้นที่ทั่วไป นะฮะอย่างชุมพร ตอน เรียกว่าทางใต้ว่างั้นเถอะฟ้าฝนเนี่ยชุก ตกชุก เพราะฉะนั้น โอกาส ที่ เวลาฝนตกหนักตกนานตกแช่ถ้าเตรียมดินไม่ดียกล่องไม่ดีระบายน้ำไม่ดีเนี่ย โอกาสที่ราก มันจะแช่น้ำ นะฮะแล้วก็ต้นก็จะเหี่ยวตาย หรือบ่อยครั้งถ้าปลูกในดิน แล้วมันก็มีเชื้อฟิซาเรียม ซึ่งเป็นเชื้อรา ก็จะทำให้พืชตระกูลแตงเนี่ยมีอาการเหี่ยว ใบเหลืองเหี่ยวตายทั้งต้น หรือถ้าปลูกซ้ำที่บ่อยๆและไม่รู้ปล่อยให้ ต้นพืชตระกูลแตง มีอาการเหี่ยว โดยที่ต้นยังเขียวอยู่แต่เหี่ยวตายแล้วเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรก็ทำให้มีเชื้อแบคทีเรียสะสมอยู่อันนี้ก็เป็นอาการเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย แล้วนอกจากนั้นพืชตระกูลแตงนั้นยังมีโรคทางใบ อีกหลากหลายชนิดเช่นโรคราน้ำค้าง นะฮะที่เราจะเห็นว่า ใบเนี่ยก็จะเป็น จุด สีน้ำตาลเป็นเหลี่ยมๆแต่ถ้าพลิกดูใต้ใบ เราก็จะเห็นว่าใต้ใบนะ มีผง เป็นฝ้า ซึ่งเกิดจากเชื้อรา นะครับนั่นก็เป็นโรคราน้ำค้างเพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ งั้นในปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลย ส่วนเรื่องวิธีควบคุมโรคแมลงเดี๋ยวผมค่อยพูดแนะนำทีหลังนะ เพราะในปัจจุบัน เวลาเขาปลูก เขาก็เลี่ยง ไปปลูกในโรงเรือน ซึ่งโรงเรือนก็มีสองแบบ แบบที่หนึ่ง คือปลูกโรงเรือนในสภาพ ปิด โรงเรือนปิดหมายความว่ามีหลังคา ผนังสี่ด้านปิดหมด ประตูเข้าออกก็ต้องเปิดเข้าออกด้วยความระมัดระวัง เพื่ออะไร เขาไม่ต้องการให้แมลงเข้าไปอยู่ในโรงเรือนนั้น ก่อนปลูกเขาต้องกำจัดหมด นะและเขาไม่ต้องการให้โรค มีในโรงเรือนที่ปลูก โดยที่เขาไม่เอาดินเข้าไปปลูก เขาปลูกในแกลบ ปลูกในทรายปลูกใน ขุยมะพร้าว อ้าวแล้วปลูกในทรายในดินในขุยมะพร้าวเขาทำทำไมเขากลัวเชื้อติดมากับดิน นะแล้วเวลาเขาให้น้ำเขาก็ให้น้ำไปกับพื้น แล้วก็มี ปุ๋ย นะที่ให้กับพืชตระกูลแตงโดยอัตโนมัติอันนี้ก็เป็นปลูกใน สภาพโรงเรือนปิด เขาจะควบคุมอุณหภูมิความชื้นได้หมด เพราะว่าด้านหนึ่งของโรงเรือนนั้นเป็นรังผึ้งมีน้ำหยดไหลมาแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นพัดลมที่ดูด ก็พาไอเย็นเข้ามาควบคุมอุณหภูมิได้ แต่โรงเรือนอีกประเภทหนึ่งที่ชาวบ้านเขาก็ทำกัน ก็คือว่าเป็นโรงเรือนที่มีหลังคา หลังคาอาจจะใช้พลาสติกหรือหลังคาอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องใส แสงผ่านได้ แต่รอบข้างเนี่ย อาจจะเปิดโล่ง อย่างนั้น ก็คือเขาต้องการให้ ไม่โดนฝนโดยตรง ทำให้น้ำไม่แช่ไม่ขัง ทำให้ไม่เกิดโรครากเน่า ทำให้ไม่เกิดโรคเหี่ยว และไม่เกิดโรคทางใบแต่ ยังควบคุมแมลงไม่ได้ถ้าเป็นโรงเรือนในสภาพนี้ เห็นไหมฮะว่าก็ปลูกข้าวเมล็ดมาเรือต้นกล้ามาลงปลูก เสร็จแล้วถ้าปลูกเนี่ยเขาก็จะมีคาน นะมีคานอยู่ตามแถว ของ เมลอนหรือจะเป็นพืชตระกูลแตงที่ปลูกเนี่ย เสร็จแล้วเอาถุง ที่บรรจุ นะฮะ ดินผสม แล้วก็ต้นกล้า มาตั้ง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  หรือถ้าไม่ลงไม่ปลูกที่ถุงก็จะเป็นแปลงที่เตรียมไว้ตามยาว แล้วเขาก็เอาเชือก นะเชือกห้อยลงมา จากข้างบน คือแทนที่จะต้องเอาไม้ไปปักเอาอะไรต่ออะไรก็เอาเชือกเนี่ยครับห้อยลงมา เพราะฉะนั้นพืชตระกูลแตงพวกนี้มันก็จะไต่เชือก แล้วก็โหนขึ้นไปข้างบน นะครับมันก็จะติดลูก ที่สุดก็จะออกดอกแล้วก็ติดลูก นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่จะปลูกพืชตระกูลแตงประสบความสำเร็จคือหนึ่ง ต้องควบคุมน้ำได้ นะเพื่อไม่ให้เกิดการ รากแช่น้ำ และ ต้อง มั่นใจว่าดินวัสดุที่ปลูกปลอดเชื้อฟิวซาเรียมหรือแบคทีเรีย นะฮะวิธีการที่เขาปลูกกันเป็นอาชีพเขาก็อบดินหรือเขาเอาสารกำจัดเชื้อราราดลดลงดิน นะฮะนี่เป็นอย่างนั้น และเวลาปลูกเขาจะไม่ลดน้ำให้เปียกใบเพราะถ้าเปียกใบโอกาสเกิดโรคทางใบ เนี่ยอย่างนี้ท่านจะควบคุมได้ท่านก็ต้องมีไตรเบสบลู มาฉีดพ่นป้องกันพวกโรคราน้ำค้าง โรคราทั่วไปเราก็เอาเทรนนิวส์มาฉีดพ่นป้องกันมีปัญหาแบคทีเรีย เราก็ใช้แบคทรอล นะครับในการควบคุม แต่ว่าแมลงตัวที่จะทำร้ายพืชตระกูลแตงอย่างเมลอน นะฮะฟักแฟงแตงกวาทั้งหลายเนี่ย มันเวลามันเจริญเติบโตเนี่ย เราใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเสริมด้วยปุ๋ยยูเรียปุ๋ยแอมโมเนียม นะฮะ แล้วก็พอระยะจะเกิดดอก3สัปดาห์ต่อไปเราก็ใช้12 24 12นะครับและพอติดผลแล้วเราก็จะไปใส่ปุ๋ยหวาน13 13 21อย่างเงี้ยนะฮะ ที่พอต้นมันเจริญเติบโตปกติมันจะต้องเลื้อยเถาไปครับ แต่เมื่อไหร่ที่มัน ไม่เลื้อยเถา ยอดมันหดมันนิ่งเลยนะ อันนั้นก็เกิดจากการทำลายของเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟครับ เราก็ใช้สารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟเช่น ไดคาโซน 20 นะครับฉีดพ่นไว้ตอนระยะที่เลื้อยเถาทอดยอด นะแต่ตอนที่พืชตระกูลแตงจะเป็นเมลอนเป็นพืชอะไรก็แล้วแต่ ท่านต้องระวังเต่าแตง นะฮะมันเป็นแมลงปากกัด เราก็เอาป้องกันกำจัดทั้งเพลี้ยอ่อนหนอนต่างๆด้วย เราก็เอาคิวเทอร์ นะครับฉีดพ่นป้องกันกำจัดไว้ นะฮะก็ปลอดภัยอันนี้ก็ขอบคุณเจ้าของคำถามเรื่องว่าปลูกเมลอนชุมพรได้ไหม ปลูกที่ไหนก็ได้แต่จะได้ผลผลิตหรือไม่ท่านต้องเข้าใจตามที่ทิดบ้วนบางประมาได้บอกกล่าวกับท่านและนี่คือคำถามของท่านในวันนี้ครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร